โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการอ่า เอาเพื่อนนะครับเข้าเซิร์ฟ private ของเรานะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการที่เพื่อนไม่สามารถ เข้ามาในเซิร์ฟเราได้นะครับ ไม่ว่าจะส่งลิงก์หรืออะไรก็ตามนะฮะ หรือกดจอยเข้าตามเพื่อนแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าเพื่อนให้เป็น member นะครับ เพื่อจะได้เข้าเซิร์ฟของเราได้นั่นเองนะฮะ โอเคครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ ไปเลย
อ่าโอเคครับ ตอนนี้มาอยู่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว อ่า เราจะมาดูวิธีการว่าทำ add เพื่อนกันยังไงนะครับ ให้เป็น member นะครับ กดเข้าไปใน อ่า Blox Fruits นะครับ แล้วก็เลื่อนไปตรงเซิร์ฟเวอร์เหมือนกัน สำหรับหัวห้องนะครับที่จะ add เพื่อนให้เพื่อนเข้ามาใน map นะครับ กดขีดสามขีดตรงนี้ครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างไว้ อ่า โอเค อันนี้มันจะมีชื่ออยู่แล้วนะ ผมจะไม่ add เพื่อนนะครับ แต่ว่านี่ก็กดเปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็กด add people ตรงนี้ เห็นไหม สีฟ้าๆตรงนี้ที่ผมติ๊กไป กด add people นะครับ ให้พิมพ์ add นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ account ที่อยู่ใน อยู่หน้าโปรไฟล์ของเขานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันชื่อถูกมันจะมีชื่อเด้งขึ้นมา ให้เรากด ติ๊กตรงนั้นไป มันก็จะมาอยู่ในนี้นะฮะ โอเคสำหรับคนที่ add เข้าอยู่ใน Member แล้วก็จะสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอหัวห้องเข้าหรือว่าส่งลิงก์เชิญอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะ โอเคครับ มาดูการตั้งค่า Privacy บ้าง โอเค Security Privacy นะครับ โอเค ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ อันนี้ Other Setting นะครับ Everyone Friend นะครับ แล้วก็อันนี้ ข้างบนตั้งอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเอ่ออยากจะ รับข้อความจากคนอื่นก็ตั้งเป็น ever ไว้นะครับ ถ้าเกิดแบบว่าจะรับแค่สำหรับเพื่อนแค่เพื่อนเฉพาะเพื่อนเท่านั้นก็จะตั้งเป็น friend นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็ตั้งตามนี้นะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนเราเข้าได้หรือเปล่า
อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในอ่า Account ของเพื่อนเราแล้วนะครับ ตอนนี้ เพื่อนที่ถูก add เป็น member แล้วนะครับ ให้กดไปที่นี่นะครับ อ่า map Blox Fruits ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ กดตรงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ อ่า ก็จะเห็นได้ว่ามีชื่อเซิร์ฟเวอร์ขึ้นนะครับ ที่เราถูก add เป็น member เราสามารถกดจอยเข้าไปได้เลย ไม่ต้องไปเข้าตรงลิงก์นะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าไปตรงลิงก์ก็จะไปโผล่ที่ map อื่น อ่าเดี๋ยวรอสักครู่กันว่า เข้าได้หรือเปล่า อ่าเริ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว อ่า เข้าได้นะครับ เข้าได้ โอเค กดเข้าไปเลย กดเลือกโจรสลัด อ่าเรียบร้อยครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ ใช่เซิร์ฟเวอร์ private หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม หน้ามันยัง <laughs> หน้ามันแบบมีเลสไนแล้วเนี่ยฮะ โอเคครับ อ่า โอเค โอเค เข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นว่าเรามีเราคนเดียวนะ ก็แสดงว่าเป็นเซิร์ฟ private นะครับ เราก็ดูนี่ก็ได้นะฮะ ตรงข้อความ team this this is อะไรเนี่ย this is a private channel นะครับ นี่คือเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ช่องทางส่วนตัว โอเค เราก็อยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ หน้าแบบ <laughs> เหมือนคิดแผนการอะไรสักอย่าง อืม โอเค มาดูของในนี้กันดีกว่า เกาะ เกาะเสา นี่ของอะไร เอนนาเบลวะเนี่ย นะครับ ต่อมเผือกเริ่มทำงานนะฮะ หลังจากเข้ามาใน account เพื่อนเราก็แอบมาดูของนะครับ บาคาบูชาเหรอ อ๋อ ของเป็นไอดี แล้วก็ของ ใส่อะไรให้ซาต้าคงดีนะ อ่ะ ใส่ปืนไปด้วย ปืนใช้ไม่ได้ ปืนห้ามใช้ เพราะปืนมีแล้ว โอ้ยข่าว โอเค <laughs> หน้ามันได้แน่นมากเลย <laughs> โอเค มาดูผล มาดูผลกันดีกว่าว่าซาต้าคงเก็บผลอะไรไว้บ้าง ว้าว อุ้ยมีผลผ่าด้วย ผลได้ผลฟินิกซ์ผลมังกร มังกรโทน ผลดีๆนะฮะตอนนี้ โอเคครับ ก็สำหรับการเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับทุกคน เราไม่ต้องเข้าไปตามลิงก์เพื่อนแล้วนะ ก็คือคนที่ถูก add มาเป็น member ก็คือกดตรงที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟได้เลยนะฮะ เราไม่ต้องไปรอเพื่อนให้เสียเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดถูกใจนะฮะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย